เดชะ พระองค์ทรงชนะพวกโจร ภายนอกด้วยตัวพระองค์เอง ชัยชนะที่ทรงได้รับ ต่อไป อาจกลับมาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ได้ ส่วนข้าพระองค์ ชนะโจรภายใน คือความโลภ ความหวงแหนทรัพย์ สิ่งของในเรือน โจรภายในนั้น จะไม่กลับมาชนะข้าพระองค์ได้อีก ชัยชนะนี้เป็นความดีแท้ แล้วกล่าวคาถาว่า ชัยชนะใด กลับพ่ายแพ้ได้ ชัยชนะนั้นไม่ดี ส่วนชัยชนะใด ชนะแล้วกลับไม่แพ้อีก ชัยชนะนั้น เป็นชัยชนะที่ดี กล่าวจบ กุททาลบัณฑิต ก็เพ่งดูน้ำในแม่น้ำคงคา